ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีเช้าวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับทัสไทยบ้านก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมนะครับนะครับการเกี่ยวข้าวนะครับซึ่งนาข้าวนี่ก็คือเป็นนาข้าวของผมเองนะครับ นะครับก็พิกัดก็อยู่บ้านโนนม่วงนะครับตำบลห้วยลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ รถเกี่ยวข้าวก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวขนาดกลางนะครับผม ครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปสัมภาษณ์นะครับเจ้าของรถเกี่ยวนะครับว่าวันหนึ่งนะครับเขาเกี่ยวข้าวได้กี่ไร่นะครับผมแล้วก็หนึ่งไร่นะครับคิดเป็นกี่บาทนะครับแล้วเราจะไปสอบถามกันนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นนาข้าวของผมเองนะครับ ครับตรงนี้นะครับ ก็จะพานะครับถ่าย ชมบรรยากาศนะครับ ในการเกี่ยวข้าวนะครับนาข้าวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์เจ้าของรถเกี่ยวกันเลยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวนะครับผม
อ๋อยหนองบัวครับผม
พี่ครับไอ้รถเกี่ยวรถเกี่ยวของเฮานี่คือมามาจากบ้านไหนครับ
ครับผม บ้านหนองบัวครับผม หนองบัวตำบลน้ำค่ำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้ครับ
ก็คือบ่ไก่บ่ไก่
แมนครับแมน
ก็คืออยู่ในละแวกตำบลหัวโทนเฮาเลย
แมนครับแมน
เวลาเกี่ยวก็คือเกี่ยวเกี่ยวภายในตำบลเฮาก่อนแม่นบ่ครับ
แมนครับแมน
จังออกพื้นที่ละแวกตำบลไกลๆเคียง
แมนครับ แมนครับผม
ได้ไปเที่ยวเอ่อได้ไปเกี่ยวไกลๆบ่ต่างจังหวัด
กับบ่ครับบ่บ่ได้ออก
บ่บ่ทันแม่นบ่เพราะว่า
ปีปีปีนี้คือว่าบ่ได้ออกแต่ว่าปีปีก่อนไปอยู่อุบลไปอยู่ครับ
อืมก็คือเขามันเบิดแล้วเฮาก็เลยต้องไปเกี่ยวทางอื่น
เอ่ออุบลนี่มันสิเป็นเขาดอก่อนครับ
ครับ
เกี่ยวเขาดอก่อนครับจังจังสิมาเกี่ยวเขาปีบ้านเฮาไหมครับ
อืม ครับ
ครับผม
คือไล่เกี่ยวเขาดอก่อน
แมนครับ
ไม่เกี่ยวเขาปี
แมนเพราะว่าทางอุบลนี่เพิ่นสิเกี่ยวก่อนเฮาครับ
ครับผม
ครับผม
เกี่ยวนี่ก็คือเป็นรถเกี่ยวอ่าขนาดได้ครับ
ขนาดกลางครับผมเก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าแรง
แมนครับ
มือนึงเกี่ยวได้จักไรครับมือนึง
ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบไร่ครับผม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบไร่
ครับผม
เราเราน้ำมันหนีเขาใส่หลายไปไหนครับต่อมือ
น้ำมันก็ตีเป็นถังก็สิประมาณหกถัง
หกถัง
ครับผมก็สิประมาณห้าไอ้ร้อยห้าสิบลิตรครับผม
ร้อยห้าสิบลิตร
ครับผม
รถเกี่ยวคันนี้คือขนาดกลางอุ้มอุ้มเขาเขานี่ใส่หลายไปไหนครับเวลาใส่
เอ่อตันสองร้อยโลครับผมหนึ่งพันสองร้อยโลครับผม
หนึ่งพันสองร้อยกิโล
ครับ
เราไรหนึ่งเขาเกี่ยวราคาต่อไรนี่เท่าไหร่ครับจักจักบาท
ตอนนี้คือว่าน้ำมันมันแพงขึ้นมาเป็นเอ่ออยู่หกร้อยห้าสิบบาทอยู่ครับ
หกร้อยห้าสิบบาทต่อไร
แมนแมนครับแมน
ปีปีปีที่แล้วปีหกสี่นี่ไรเท่าไหร่ครับ
ห้าเอ้ยหกร้อยครับ
หกร้อยแต่ว่าปีนี้ก็ขึ้นมาห้าสิบบาท
แมนครับ แมนครับ
ก็คือน้ำมันมันแพงเนาะแล้วก็ขึ้นไปตามเศรษฐกิจน้ำมัน
ถูกต้อง แมนครับ
ครับ ครับจังไงครับก็ขอบคุณนะครับที่ไว้หลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม ครับก็หลังจากที่ผมได้ไปสัมภาษณ์นะครับเจ้าของรถเกี่ยวนะครับที่มาเกี่ยวข้าวให้ทัสไทยบ้านนะครับผม ก็ก็จะมีสัมภาษณ์เป็นแนวอีสานนะครับผม ครับก็เราได้ไปสัมภาษณ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะขึ้นรถเกี่ยวนะครับ พาไปชมนะครับ การเกี่ยวข้าว อยู่บนรถเกี่ยวนะครับผมว่า มันจะเป็นยังไงมีความตื่นเต้นไหมยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านขึ้นไปบนรถเกี่ยวนะครับว่าไปเกี่ยวข้าวนะครับบรรยากาศการเกี่ยวข้าวข้างบนน่ะมันจะมองลงมานะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็อยากจะลองเหมือนกันนะครับเพราะผมก็ไม่เคยขึ้นรถเกี่ยวไปเหมือนกันครับนี่จะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับผมครับเดี๋ยว เราไปขออนุญาตเจ้าของรถเกี่ยวเราขึ้นรถเกี่ยวไปพร้อมกันเลยครับผม แบบนี้ ขึ้นไปเลยป่ะ บอ อันนี้ครั้งแรกนะครับครั้งแรก ขึ้นบนรถเกี่ยวเลยครับผม ให้เบิ้งเลยพี่น้อง ครับผม มุมสูงครับมุมสูง อยู่บนรถเกี่ยวครับบนรถเกี่ยว นี่แหละครับ เรียกว่าเขาเขาบ่ค่อยงามมันได้พี่น้อง แต่ก็สิพ่อได้อยู่ ให้ดูกันเลย ยอด ครับตอนนี้ก็ กำลังนะครับเทเขานะครับเนาะ เทเขานะครับ เต็มอุ้งพอดีครับอุ้มแรกนะครับผม
ก็ยังไม่ต้องใส่นั่น
จะมาเฮีย กวาดกวาดกวาดเร็วๆ เออกวาดดีๆ พนักงานกวาดข้าวนะครับพนักงานกวาดข้าว กวาดดีๆเร็วๆเอออย่างนี้หน่อยคุ้มค่าแรงหน่อย ค่าแรงเมื่อไหร่เด้อให้ไว้เอ็ดบ่เนี่ย เย่เด้เด้ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครับเกียร์เขาครับเกียร์เขา ใส่บักลาหน่อยเกียร์เขา สุดยอดสุดยอด โอ้เต็มพอดีเลย ขาเลี้ยงเท่าไรเนี่ย ฮะขาเลี้ยงเท่าไร ไม่บ่ได้เด้ ฮะคืนนึงเด้อขาเลี้ยงเนี่ย นี่นะครับ มามาช่วยพ่อนะครับช่วยพ่อขนข้าวนะครับผม อ่า วันแดดหมวกก็มาใส่พี่น้อง โอ้ยขยันครับบักลาหน่อย วัยแปดปีนะครับผมแปดปีนะครับมาช่วยพ่อนะครับขนข้าวนะครับไปตาก รับจ้างขนข้าวนะครับผม เสร็จแล้วครับเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง เกี่ยวเร็วๆก็ต้องมากวดลง บักลาหน่อยมาซอยได้มั้ยนี่เอ้ย มันว่าขาเลี้ยงมันขอผู้เดียวมันว่ารถคันนี้ พอบ่ต้อง เอา สุดยอดสุดยอด ทำเร็วเด้อ
บ่แล้วดอก
บ่เลี้ยวดอก บ่เลี้ยวดอกก็บ่ใจายขาแรงเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
เออทำแล้วหาไหมมันเหลือพ่อเม็ดอยู่ตั้งรถเด้อ นี่ มักใจเลยวะ อืมบ่เมื่อยได้บ่เนี่ย มา พี่น้อง ข้าวหนึ่งรถ เกือบเกือบสองตันครับ
เขาเห็นว่าเป็นเขายัง
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปต่อไปสีผ้าไปชมอย่างก็รอติดตามครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีครับ